โอ้ยแวะมากับบ่หูจักกันครับพี่น้องครับ เพิ่นเอากล้วยให้พร้อมครับ โอ้ย ครับขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อ ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งไปหนา แวะมาเด้อพี่น้องนะครับ สุดยอดแห้ง ปาดกล้วยให้พร้อมครับพี่น้อง พวก เครือบักไงเลยนะครับโอ้ขอบคุณครับพ่อครับ พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแล้งแห่งแต่ทางขี้ดินไงเท่านั้นตัว น้ำใจคนบ่เคยแล้งคือแอ่งน้ำหากสุ่มเลิง บ่เคยทอดทะเนิงนั่งเบิงหัวขวนกันดอกเด โตไผมันบ่เคยคิดอันผิดไผบ่พ่านพอ มีแต่ย่อกลขึ้นผู้ใดปีนกะอยู่ทรง ทำรงหีดสืบไว้ บ่มีให้เสื่อมหาย เป็นคือน้องและอ้ายสหายห่วมเฮือนหัก แนมเห็นกันไทยทักบ่ฮู้จักกะยังยิ้ม แม่นสิคิมมิมหน้าบ่โสภาก็ตามแต่ โขงชี้มูลแม่ได้เลี้ยงเพียงพร้อมผู้สู่คนอยู่เด้พี่น้องเอ๋ย สบายดีนะครับพี่น้องชาวสวนยุคใหม่เมื่อนี้แอดมินว่าจะพาพี่น้องนะครับไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนภูเขาไฟนะครับไปหอดเขาสวนบ่ได้ครับพี่น้องแวะสวนกล้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชาวสวนยุคใหม่นะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องนะครับมาตากแดดเบิ่งกล้วยงามๆนะครับบรรยากาศงามๆนะครับขี่รถผ่านมา โชคดีนะครับคุณพ่อเพิ่นใจดีให้ทายนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวซื้อเล่นจังหน่อยครับคุณพ่อซื้ออีหลีก็ได้
ครับผมซื้อเด่นครับซื้อเหรียญกระเด่นซื้ออีหลีกระเด่นครับ
ครับคุณพ่อครับ
ครับนามสกุลหนองศรีครับ
พิกัดใช่กับพ่อนี่
ผมอยู่พิกัดอยู่นี่คือบ้านซ้ำขี้เหล็กหมู่ที่10ครับตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีเกษครับ
ครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาถึงขุนหาญเลยนะครับ
ครับ
อันของดีของงามเขาบอกว่าดินมันดีปลูกหยังก็งามผมก็อยากเบิง ผมก็เลยพาพี่น้องมาชมนะครับ
ครับ
อดีตพ่อเคยเป็นหยังครับนี่
ก็ดีก็เคยเป็นทหารครับ
เป็นทหารเก่านะครับ
ครับเป็นทหารเก่าครับ
เอรี่แล้วพ่อ
ตอนนี้ early มาแล้วครับตอนนี้ early แล้วครับ
ครับผม พื้นที่จักไรครับคุณพ่ออยู่นี่
พื้นที่10 ไร่ครับนี่
10 ไร่
10ไร่ครับทั้งนี้10ครับ
คุณพ่อจะฝากเบอร์โทรบรรหาพี่น้องชาวสวนยุคใหม่อยากโทรมาสอบถามโทรมาออนซ่อนสวนพ่อนำ
ครับเบอร์โทร 0899417871 ครับ
ครับผม เริ่มต้นยังโมโดนบ่ครับคุณพ่อครับ
ยังครับปลูกได้บ่ปลูกวันที่4 เมษายนครับปีที่แล้วครับคือปี
ยังบ่ครบปีเนาะครับเนาะ
54ครับยังบ่ครบปีครับ
โอ
อีกประมาณ 2 เดือนครับ
้ บ้านนี้ จำเป็นบ่ครับพ่อนี่อันนี้นี่ หนองสานี่ครับพ่อครับ
จำเป็นครับเพราะว่า
เพราะว่าผมสังเกตสวนไหนก็จะมี
<laughs> ครับมีครับมันจำเป็นครับ
เพราะเพื่อหยังครับพ่อนี่หนองสานี่
เพราะว่าเขาสิดูดน้ำจากพื้นขึ้นมาครับน้ำบาดาลขึ้นมาเพื่อสิเอาลงมาพักไว้หมองในบ่อนี่ครับ
ครับผม
พักไว้บ่อแล้วก็สิได้ดูดจากบ่อไปรดต้นน้ำต้นไม้ครับ
ต้องดูดอีกบ่ครับบ่อนี่ครับ
แม่นครับดูดอีกเทื่อนึงครับ
แต่ใส่เครื่องใหญ่บาดนี่
เครื่องโซลาร์เซลล์ครับของผมสิบ่มีไฟฟ้าครับสิใส่แผงโซลาร์เซ้ลล์ครับ
โอ แล้วก็
ครับ
แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เนาะพ่อเนาะไฟฟ้าเฮาบ่ทันฮอด
แม่นครับ ไฟฟ้ายังบ่ทันฮอดครับก็เลยได้ใส่โซลาร์เซลล์ครับ
โอ้ ตัวนี้ใส่สูบน้ำทั้งเบิดบ่ครับคุณพ่อครับ
ใส่แผงโซลาร์ แม่นครับคือดูดน้ำจากบ่อขึ้นมาดูดน้ำจากบาดาลขึ้นมาไว้บ่อครับพักไว้บ่อแล้วก็
ครับ แล้วก็ซับคันเอา
ซับคัดเอาจากบ่อไปหดตามต้นไม้ครับ
ผมเข้าใจแล้วนะครับ
โดยเขาติดวาล์วครับ
พ่อเพิ่นจะใส่ นี่ก็จะประมาณ
8แผงครับ
สองแห้ง
2แห้งครับ8แผงครับ
สองแรงนะครับดูดจากพื้นขึ้นมาไว้บ่อ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ซับ
ไว้บ่อ
ตันสองแห้งเป็นหอยโข่ง
แม่นครับปั๊มไม้โขงถูกต้องครับ
ผมสันนิษฐานเป็นหอยโข่งเพื่อจะไปน้ำร่องน้ำทอ
ครับ ครับ แม่นครับ
โอ
ค้รับ
ใส่แมคโครป่ะครับคุณพ่อครับนี่
ขุดนี่ใส่แมคโครมาขุดครับ
ผมนึกว่ามันขุดเอง
ครับใส่แมคโครขุด
ลึกเป็นไหนครับพ่อบัดนี้
ความลึก กว้าง8ยาว10ลึก3เมตรลงจากพื้นครับแต่ว่ามาถึงบานี่ก็เมตรหนึ่งก็เป็น4เมตรพอดีครับ
ลึก 4 เมตร
ถ้าร่วมบาครับร่วมบาบอครับครับ
ครับผม แล้วก็บริเวณขอบบ่อนะครับต้องปูสแลมบ่ครับคุณพ่อครับ
เป็นปูคือมีหลังจากเขาผ่ายางไปปูพื้นแล้วแต่ต้องการหมาหรือว่าพวกสัตว์ที่ลงมากินน้ำ
มันลื่น
ก็มันอาจจะมาหยุมของเขาขาด
โอ
ก็เลยใส่ผ้าแสลนปูทับอีกเทื่อนึงครับโดยใส่ความคิดเองนี่แหละครับแสลนปู
้ อันใส่ความจินตนาการเอง
ครับจินตนาการเองว่าเฮ็ดจังได
เป็นบ่อที่ปูพยางนะครับพี่น้องครับเพื่อจะให้มันอยู่น้ำ
ครับ ครับ
โอ้ไหลแห้งขึ้นกันนะครับพ่อเนาะ
ครับอันแดดถ้าแดดมาแห้งก็ไหลแห้งครับถ้าแดดอ่อนก็ไหลไปตามแห้งครับแม่นครับ2
2 นิ้ว
นิ้วครับต่อตัวนี้ครับ
ไหลเต็มเลยนะครับ แล้วก็พ่อก็ใส่ประโยชน์
จะส่ง ครับ
กับบ่อคือเลี้ยงปลาไว้กิน
ครับเลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาไปแต่กินปลาดุกปลานี่
เอา บ่ให้มันเสียเปล่า
ครับปลาดุกปลานิ่นปลาดุกปลา
ปลานิ่นปลาดุกใหญ่เลยตัวครับนะครับ
ไอ้ตะเพียนกับมีปลาหมอเนี่ยกับปลา ไอ้ สวายน้ำครับ
โยนผักบุ้งให้มันกินบ่ครับนี่
ไอ้ผักบุ้งนี่คือเอามากินหลักๆก็มีอาหารให้อยู่แล้วครับจะผักบุ้งเอามาเพื่อไม่กับผักเพื่อปลากินผักเนี่ยครับก็เลยหามาไว้พ่อปลาก็สิบ่ได้ฮ้อนแน่สินะครับ
โอ้ ครับ พยางเบิดหลายบ่ครับพ่อราคาลงทุน
พายางนี่ปูบ่อนี่กว้างตามที่ผมบอกก็คือ 27,500 ครับ
โธ่
ครับ
ค่าพยางบ่ครับพ่อ
ค่าพายางอย่างเดียวครับ 27,500 ครับ
กว้างอะไรก็พ่อ
กว้าง8ยาว10ลึก10ลึกนี่4ครับรวมบาครับ รวมบาลึก 4ครับ
ลึก 4 กว้าง8ยาว
แมนครับ
10ราคาพยาง
ราคาประยาง 27,500 ครับ
เอาละครับพี่น้อง
ครับ <laughs> ครับบ่อนี่หาขุดบ่อนี่
ของมันต้องลงทุน
5,000
ขุดค่าขุดบ่อ 5,000 นะครับ
แมนครับค่าขุดบ่อ 5,000 ครับแต่ว่าหมูปูหมูนี่ก็คือเฮ็ดเองครับ
ระ บบน้ำโซลาร์เซลล์ก็บ่ต้องถามพ่อดอกนะครับมันก็สิแพงเติบอยู่ดอก
ครับ ครับโซลาร์เซลล์นี่ก็ราคาอยู่กับสมควรอยู่ครับแต่ว่าราคาก็บ่ได้แพงปานใดครับเพราะว่าคุยกันแล้วก็รู้เรื่อง
แต่มันจำเป็นต้องใส่นะพ่อเนาะ
ต้องใช้ครับถ้าบ่ใช้กับไฟฟ้าบ่มากก็มันก็บ่ได้ปลูกครับ <laughs> ครับ
โอ้เอาเดี๋ยวให้พ่อผ้ายางส้มสวนนะครับด้านพุ่น
ครับ
อ่อนซ่อนแห้งกล้วยนี่ครับอดีตทหารเก่านะครับขอบบ่อเพิ่นคุณพ่อเพิ่นได้กระสอบทหารมา
ครับเชิญ ทางนี้เลยครับ ครับเชิญทางนี้เลยครับ <laughs> ครับ
นี่ครับบรรยากาศ กล้วยสุดเลยบ่ครับคุณพ่อครับ
เป็นครับปลูกกล้วยสุดเลยครับสุดแถวเลยครับ
เป็นกล้วยพันธุ์หยังครับพ่อครับ
เป็นกล้วยไข่ครับกล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยน้ำว้า ครับ ครับนี่คือส่วนกล้วยนี่ครับกล้วยนี่คือกล้วยไข่ครับ
กล้วยไข่
นี่ครับ ครับ
นี่นะครับ พันธุ์หยังก่อนครับพ่อ
อันนี้คือกล้วยไข่กล้วยไข่พันธุ์ที่มาจาก กำแพงเพชรครับ
กล้วยไข่กำแพงเพชร
นี่ครับนี่ครับจังสิแม่นครับแล้วเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนี่แล้วก็จังสิพาไปถ่ายเอากล้วย หอมครับ
เดี๋ยวผมถ่ายจังสีได้พอเด้อ
ครับ ครับนี่ก็คือกล้วยไข่นะครับ
กล้วยไข่ทั้งเบิดเลยบ่ครับพ่อ
แม่นครับคือกล้วยไข่นี่ส่วนมากสิเป็นกล้วยไข่อยู่
โอ้
350ต้นครับแล้วก็กล้วยหอมนี่อยู่ประมาณ10กว่าต้นครับแล้วก็กล้วยน้ำว้าก็10ประมาณ7ต้นนี่ครับ
โอ้ ครับ ตอนนี้พ่อมีรายได้จากการขายกล้วยแน่หรือเปล่าครับ
ก็มีรายได้แน่แหละครับมันก็เริ่มออกแล้วก็เริ่มได้แน่ครับ
ตลาดเฮ้าทรงใสครับพ่อครับ
ตลาดนี่คือเขาคือพวกรับซื้อสิมาซื้ออยู่ในสวนเองครับมาตัดแล้วเขาก็มาซื้อ
เอ้า แม่ค้านำหอดสวนบ่ครับเดี๋ยวนี้
น้ำหอดสวนครับ
ว่าจะมีโทรบอกเขา
พอจะหอดมือปั๊บคือเขาว่าเบิ่งรอบแรกแล้วก็
ครับ
มีเบอร์โทรแล้วก็โทรบอกครับรอบต่อไปคือแม่ค้าสิรู้เองว่าต่อไปสิตัดมือใดมือใดครับ
โอ้แม่ค้าก็เสาะแสวงหา
สอแสวงหาครับ
ของไปขายคือกันนะครับเนาะ
ครับแมนครับ
บัดนี้พันธุ์มันพอบ่ได้ซื้อนะครับเนาะ
พันบ่ได้ซื้อครับนี่คือกล้วยเก่าเพิ่นสิเอาออกเพิ่นสิโละก็เลยได้พันมาครับพันมาโดยที่บ่ได้ซื้อครับโดยการอนุเคราะห์ของญาติพี่น้องนี่แหละครับ
โอ้ บัดนี้ ครับผมแล้วคุณพ่อได้ขายนอมันบ่ครับตอนนี้
ขายนอตอนนี้นอนี่บ่ทันได้ขายครับเพราะว่า <laughs> กว่าเพิ่งลงเฮ็ดครับก็มีผู้ใดต้องการก็ได้ครับได้อยู่ครับ
ติดต่อมานะครับ
ติดต่อได้ครับก็0899417871นั่นแหละครับ
ขุดให้นอจักบาทครับคุณพ่อครับ
ขาขุดให้ก็นอละ กันเองแหละครับก็15 บาท20 บาทครับ
เอาโทรมาคุยเอากล้วยหอมกำแพงเพชร
ครับ ครับ ครับโทรมาคุยกันครับ
กล้วยไข่กำแพงเพชร
แมนครับกล้วยไข่ครับ
ครับ
ครับ
ความห่างของพ่อที่เพิ่นปลูกนะครับกะ
ถ้า อันนี้คือ4 เมตรครับความห่าง 4 เมตรครับก็คือ1ทอปั๊บทอประปานะครับทอ
4 เมตร
PVC นะครับ
หนึ่งทอ PVC นะครับ 4 เมตร
แมนครับแมนครับ
แต่ความเป็นจริงแล้วคุณพ่อ บ่ได้เฮ็ดสวนกล้วยแม่นบ่นี่
ความเป็นจริงก็คือผมเฮ็ดสวนทุเรียนครับ <laughs> ครับอันนี้คือผมเสริมครับ
<laughs> ระหว่างที่ทุเรียนยังต้นน้อยนะครับนี่นะครับทุเรียนของคุณพ่อนะครับ
ครับ ครับ
พ่อเพิ่นกะบ่ให้มันเสียประโยชน์
ครับ
ใส่กล้วยเข้าไปซะ
ครับก็มีขอปลูกอีกเสริมเนี่ยครับก็มี
ปลูกบักพริกเสริมน้ำ
ครับมีบักฮุงครับบักฮุงบักพริกกับข่าตะไคร้ครับ
นี่นะครับมันแม่นอีหลีอยู่บ่ครับคุณพ่อครับที่เขาว่า
ก็ปลูกเสริมครับ ใช่ครับ
ดินแถวนี้ปลูกหยังก็งามนี่
<laughs> ครับมันก็น่าสิเป็นแบบนั้นแหละครับบ่เบิ่งแล้วมันดินสังเกตมันปลูกแม่นเฮาว่าใส่ปุ๋ยก็งาม
ปุ๋ยนี่ได้ใส่แน่อยู่บ่ครับพ่อครับ
ใส่อันใดครับ
ปุ๋ยนี่ได้ใส่อยู่บ่
ปุ๋ยได้กับปุ๋ยก็มีครับก็ใส่ครับ
บ่นึกว่าบ่ได้ใส่
ครับก็ใส่ครับเพราะว่าปุ๋ยเฮาต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาครับ
โอ้ เบิ่งจาก ร่องรอยสวนแล้วนะครับสันนิษฐานว่าร่องรอยสวนนี่จะเป็นสวนยางยังครับ
ก็นี่เป็นสวนยางเป็นป่ายางเก่าครับยางพาราครับ
สวนยางพาราเก่า
แมนครับ
โละสนบ่ครับพ่อ
ครับโลออกครับพอโลออกแล้วก็มาขึ้นทุเรียนครับ
โอ้ต้นใหญ่แห้ง
ครับต้นใหญ่แล้วครับต้นใหญ่จนได้ตัด
เป็นหยังคือโละครับพ่อ
สาเหตุที่โลออกก็คือเพราะว่ามันยางมันแก่ครับยางแก่แล้วก็เอาออกก็เลยสิมาเอาทุเรียนครับสิมาปลูกทุเรียนแทนครับ
หนึ่ง ยางต้นใหญ่แก่แล้ว ปรับเปลี่ยนซะ
แม่นครับปรับเปลี่ยนครับ
เขาว่าทุเรียนปลูกแล้วรวย
ครับ <laughs> เขาว่าจังซั่นนะครับก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง
โอ้
ครับ
โอ้พ่อมันก็ซุ่มหมดเลยครับน้ำคือใส่
ซุ่มเพราะว่าผมเปิดน้ำใส่กล้วยน้ำใส่ทุเรียนน้ำครับปลูกใส่ทุเรียนแล้วก็มาปลูกเปิดใส่กล้วยเพราะผมใส่
ทุกมือบ่ครับพ่อครับ
เปิดใส่ทุกมือครับเพราะว่าใส่กล้วยนี่ผมจะปลูกอยู่เปิดอยู่15นาทีใส่ทุเรียนนี่10นาทีครับแต่ละหัวครับ
มีตายเนี่ยบ่ครับทุเรียนครับพ่อครับ
ทุเรียน ก็ตายก็เป็นส่วนหน่อยครับแทบสิบ่มีแหละครับ
โอ
ส่วนมากก็บ่มีคือมันบ่ตายแต่ว่ามันพอมันเป็นรูป
้
สีบ่สมบูรณ์ก็เอามาเสริมไว้นะครับแต่ว่าบ่ตายครับ
บานนี้มันมีคำถามของใจผมอยากถามแน่น้อยหนึ่งครับคุณพ่อครับ
ครับ
ไอ้ทุเรียนภูเขาไฟเนาะนี่เขินเนาะ
ครับแม่นครับ
พันธุ์มันนี่เอาจากพื้นที่หรือว่าไปเอาจากทางอื่นมา
อันนี้คือเอามาจากผมมาจากขุงครับ
คุ้ง
เอามาจากอำเภอขลุงครับจันทบุรีครับ
โอ้
ครับเอามากับต้นอยู่พื้นที่กับบ่ได้แพงนะครับ
มาจากจันทบุรีนะครับบ่แม่นทุเรียนที่เกิดจากนี่นะครับ
ครับ แม่นครับ บ่ครับผมคือบ่ได้เสียบอยู่นี่ครับเอามาจากจันทร์ครับ
บ่ได้เสียบยอดอยู่นี่ โอ้ครับเอาที่เขาจะได้เข้าใจว่าทุเรียนภูเขาไฟนี่คือเป็นแค่
ครับ
พื้นที่ด้วยแต่ว่าสายพันธุ์อาจจะมาจาก จันทบุรีนะครับ
ครับสำหรับสวนผมนะครับสำหรับสวนผมเสียมาจากจันทร์ครับ
ครับผมมีสวนได้กินหน่วยแน่บ่ครับพ่อ
ครับเดี๋ยวเชิญ ใช่ครับ
สวนที่พ่อปลูกได้กินหน่วยหรือว่าเพิ่งเริ่ม
อันนี้คือเพิ่งเริ่มแต่ว่าสวนที่ปลูกแล้วเนี่ยอยู่พุ่นคือให้ตาครับคือให้ตาเพิ่นเป็นผู้เฝ้าอยู่พุ่นตอนนั้นคือได้ผลแล้วครับ
จักไรครับคุณพ่ออยู่พุ่น
7 ไร่ครับอยู่พุ่น7ไร่ครับ
เจ็ด โอ้พี่กายได้หลายบ่ครับ
ปีกายก็ได้พ่อได้ใส่นี่แหละครับ <laughs> ก็พ่อได้ใส่ก็ได้อยู่ครับประมาณ5-6
มันเป็นจังไดคือว่าได้พ่อได้ใส่
แสนนี่แหละครับประมาณนี้ละ
โอ้
ครับเพราะว่ามันเป็นปีแรกครับได้ปีแรก
โอ้เพิ่งเป็นปีแรก
แม่นครับ
โอ้บัดนี้พ่อก็เลยมาจัดเต็มทั้งพี่
ครับบัดนี้ผมก็เลยมาจัดทางสวนนี้ครับ
นอกเหนือจาก ทุเรียนด้านกลางเนาะครับแล้วก็มีกล้วยนี่เครือนี่เริ่มหลายแห้ง
ครับ ครับกล้วยกับต้นสมบูรณ์
เพิ่งปลูกยังบ่นานบ่ครับพ่อ
ปลูกได้กล้วยนี่ปลูกเดือนเมษานะครับแต่ว่าปลูกหน้าแล้งแล้ววันนี้ตอนนั้นก็ปลูกมาบ่ด้านมันก็มีฝนลงมาก็เลยบ่ได้ใส่น้ำก็เพิ่งได้ใส่น้ำนี่บ่ทันพอเดือนนี่ครับพอเบิดฝน
ครับ พ่อสางกอมันนำบ่ครับ
สางครับอันนี้สางเพราะว่าผมอยู่ห่างกับสางออกน้ำครับตัดไปน้ำสางออกไป้น้ำครับ
โอ ครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่จะได้เก็บแน่นอนคือพริก
ครับ บักพริกนี่ก็เก็บครับเก็บทุกอาทิตย์ครับ <laughs> อันนี้บักพริกเป็นพันธุ์ต้นสันนี่พันธุ์นี่คือไปซื้อครับเดี๋ยวจะเก็บไปครับเก็บไปน้ำ
พันยังพอนี่ ก็ไปจะกินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บแท้ ก็ไปจะ โอ้ยก็ไปจะจิ้มมัน
นะเก็บไปน้ำได้บ่ได้หวงครับพี่น้องมาให้เก็บครับเก็บไปน้ำครับ
กะปิแซ่บแท้ โอ้ครับพ่อแล้วก็มีบักฮุง
เพราะว่า ครับบักฮุ้งนี่ก็เอามาเหน็บนี่แหละครับแถวนี้แหละบักฮุ้งก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเหน็บหรอกครับ
พันยังครับพ่อครับ พันยังครับ
อันนี้บักฮุ้งเงากับฮุ้งป้อมครับ
โอ
พันเงาพันป้้อมมาเสียบใช้กันมันก็คืนครับ
นี่นะครับ
ก็ครับเก็บออกไปแล้วครับอันนี้ไอ้พวกแม่ค้ามาเอาไปแล้ว
ต้องเฮ็ดคู่บ่พ่อนี่น้อยหนึงไถคู่เป็นบ่ครับ
แมนครับปรับขึ้นเป็นคู่ครับ
คู่แล้วก็ปลูกทุเรียน
ครับปลูกทุเรียนครับ
แล้วก็วางร่องทุเรียนพ่อก็เลยปลูกกล้วยซะ
แมนครับปลูกกล้วยไว้ก่อนทุเรียนสิใหญ่ครับ
ยังบ่ทันคือเรื่อยๆบ่พ่อครับกล้วยนี่
แมนครับมันก็สิออกมาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆแต่ว่าสมบูรณ์ดีนะครับเนาะ
แมนครับ ครับนี่ครับกล้วยหอมอยู่ทางนี้ครับ
10 ไร่ใส่เต็มเลย
ครับ
โอ้
<laughs> ครับ
ดูแลกับไผล่ะครับพ่อครับ
เชิญทางนี้ครับ ใช่ครับ
ดูแลจักคนครับ
คนเดียวครับมีผมดูแลคนเดียวนะครับ
โอ้สิบ่ได้นอนเฝ้าข้านี่ซะบ่ครับพ่อครับ
ครับ <laughs> ก็ว่างก็ดีแหละครับก็เชิญครับผู้ใดอันนั้นก็มาพี่ครับ
โอ้
มาอยู่ มานอนมาอยู่พี่น้ำกันนี่ก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
น่ะเห็นบ่
ครับ ครับ <laughs> ครับบ่ได้คือเชิญเลยแหละครับเชิญเลยมา
มาเที่ยวมาชม
พี่นะครับมาเที่ยวมาชมน้ำกันนี่ครับ
มากางเต็นท์ได้
ครับได้ครับ
โอ้เอานะครับ
ครับนี่โซนนี้เป็นโซนของกล้ว
กล้วยหอม
ยหอมครับ
โอ้นี่นะครับกล้วยหอม
ครับกล้วยหอมนี่คือตัดไปแล้วอันนี้คือ
พ่อเพิ่นจะเข้าใจเลยนะครับ
กำลังสิออกครับ
การที่จะปลูกกล้วยหอมมันต้องค้ำข้อไว้นำ
ครับว่าจะไปสมใจต้นทุเรียนครับก็เลยต้องค้ำไว้ครับ
โอ้ กระสันข้อหักบ่พ่อ
แม่นครับไม่ใช่ข้อหักก็เลยค้ำไว้
โอ้สมบูรณ์แห้งเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อว่าได้หาถุงมาสวมบ่ครับ
ถุงบ่ตอนนี้บ่ท่านได้พ่อสิได้สวมเพราะว่ายาเฮาขันเฮาเอายาถึงยาพ่อบ่ได้ห่อครับผมบ่ได้ห่อเพราะว่ามันแก่มากกับบ่มแล้วก็เอาออกขายครับอันนี้แม่ค้าสิบ่ได้ให้แม่ค้าเอาไปคือบ่มขายเองครับ
บ่ได้ห่อบ่ครับ โอ้นี่นะครับ ตัวขายบ่ดีสมพ่อคือว่าปลูกหลายคือกล้วยไข่ครับ
ก็คือปลูกเอาแค่นี้นะครับเพราะว่ากล้วยไข่แม่ค้าสิมาเอาแต่อันนี้ผมเอาไว้ทดลองว่าผมสิบ่มแล้วก็ขายครับ
โอ
ครั้บก็ได้ขายตลอดครับก็ขายก็มีคนสั่งจองตลอด
ครับผม โอ้กล้วยหอมนี่มีขายได้ตลอด
แม่นครับ
ครับผม
คือแถวนี้เป็นของกล้วยหอมแถวต่อไป
ตัดแก่บ่ครับพ่อ
ตัดแก่ครับคือจังสั่งกับพ่อบ่มแล้วครับไอ้ต้นที่สองกับพ่อบ่มแล้ว
โอ้ครับผมโอ้นะ
ครับนี่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
บรรยากาศ สะอาดสะอ้านครับ
ครับ
ทั้งนากับแม่นอยู่บ่ครับคุณพ่อครับทุเรียนไอ้
แม่นครับ
ยางพารานั่น
ยางพาราบ่แม่นครับมีแค่ที่ว่าเป็นสวนนี่แหละครับครับ
โอ้ของพ่อไว้คือว่า
ครับ แม่นครับ
ลื้อทิมแล้วก็จัดสวนซะเต็มเลย
แม่นครับจัดสวนเต็มนี่ครับ
เศร้าแหละกรีดยาง
ยางบ่มีแล้วครับตอนนี้ <laughs> ครับอันนั้นแถวนั้นจะเป็นต้นแถวน้ำว้าครับน้ำว้าครับ
น้ำว่า โอ้น้ำว่ากันมันอยากตายบ่พ่อ มันคือเป็นสีแดงๆใบมันคือสีใหม่ๆครับ
บ่ถึงว่าตายใช่ครับ มันก็คือความสมบูรณ์พอผมใช้น้ำอันอาจจะบ่พ้อครับ
โอ เครือกล้วยน้ำว้านะครับใหญ่แห้ง
ครับ <laughs> ครับมีออกแล้ว3ต้นนี่ครับมันมีอยู่7ต้น
โอ้กล้วยน้ำว้าพ่อบ่ได้ใส่หลายนะครับเนาะ
บ่ได้ใส่หลายครับ เพราะว่า
เครือ
เอามาเสริมครับเป็นปลูกเสริมครับ
กล้วยน้ำว้าครับ
ครับ
แขนหนึ่งความยาว
ครับ
นอมีแต่บ่เป็นนอแล้วเด้ครับมันเป็นต้นนะนี่
ครับกับผู้ใดต้องการนอก็คุยกันได้ครับโทรมาเลยครับ
พั นยังครับพ่อนี่
ครับอันนี้น้ำว่าผมบ่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อันใดอันนี้ก็เอามานํกันกับที่ว่าเอามาน้ำเขานั่นแหละครับตัวครับพันธุ์ตัวนี้มันก็เอามา
โอ้ ไปขุด เอาอย่างเดียว
แม่นไปขุดเอาอย่างเดียวครับ <laughs> บ่ได้ลงทุนเท่าไหร่ล่ะครับเพราะว่าเพิ่นสิเละโดถิ่มตัดต้นตัดหยังมันออกแล้ว
โอ้สุดหูสุดตา
ครับ
เฮ็ดจังได๋สิว่าสิเฮ็ดไหวครับ
ก็เฮ็ดจังซี่แหละครับตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
เฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้เนาะครับพ่อเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดแล้วมันเป็นจังไดครับพ่อเรื่องเล่าเว้าให้ฟังแหน่เกี่ยวกับการเฮ็ดสวนนี่
มัน การเฮ็ดสวนคือ เฮาต้องมีจิตวิญญาณในการเฮ็ดครับ บ่ยากเฮ็ดบ่ยาก
บ่ยากบ่
บ่ยากครับเพราะว่าเฮาจิตวิญญาณในการเฮ็ดก็คือการดูแลมันครับน้ำอย่าให้ขาดปุ๋ยอย่าให้ขาดฉีดยาตามรอบครับก็เท่านั้นครับ
ครับ ดินปานนี้ก็สิปุ๋ยอยู่หลายอยู่บ่ครับ
กับปุ๋ยก็คือตามรอบครับตั้งแต่ทุเรียนนี่ก็เฮา7มื้อก็ฉีดยาเทื่อนึง15มื้อก็ใส่ปุ๋ยแต่ว่าเฮาอย่าให้ขาด
โอ้ ทุเรียนยังบ่ทันถึงปีนะครับพ่อเพิ่นปลูก
ยังครับ ครับ
แต่ว่าก็มีต้น คือนะขอยาวยาวแล้ว
ครับ ครับต้นยาวแล้วก็มีครับต้นใหญ่ต้นบ่ใหญ่ครับ
โอ้
ต้นยาวท่วมหัวแล้วก็มีทั้ง หัวสวนผมก็หลายครับ ตัวต้นสูง
อ่อนซ่อนแต่กล้วยไข่พ่อนะครับ
น้ำ
ต่อไอ้
โอ้ตอนนี้บ่ครับตอนนี้คือผมปรับปกตินี่มันสิสูงแต่ว่าผมดับปรับดิน
ครับ โอ
โดยใช้จอบปรับ้ครับผม
ต่อยางพารายังอยู่เป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ
ครับสิบ่ขุดออกครับให้มันเปื่อยไปเองครับปลวกกินเปื่อยไปตามธรรมชาติครับ
แล้วก็ สมสวนทหารอีหลีบ่ครับคือเฮ็ดเป็นแถวเป็นแนวดีแท้ขึงเสือกบ่ครับคุณพ่อครับ
ครับว่า บ่ได้ขึงครับบ่ได้ขึงเพียงแต่ว่าวัดสายตาคันมันบ่ตรงเฮาก็
โอ้
เอาดัดใส่อันไหนมันบ่งามตาก็เฮ็ดครับ
ตรงแห้งนะครับพุ่น
ครับ
ทะลุ
ครับ
ตูบออกไปเลยพุ่นครับตรงไปเลยตรงดิ่งเลยนะครับเนาะ
ครับ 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 วัดตรงไปก็เฮ็ดให้มันสวยงามนะครับสวยงามงามเจ้าของ
10 ไร่นี่คุณพ่อใส่ทุเรียนจักต้นครับ
ไร่หนึ่ง25ต้นครับ8คูณ8ครับ
8 คูณ 8 เมตร
แม่นครับ
นะครับ
มันสิได้อยู่200กว่าต้นครับ220กว่าต้น
โอ้ครับผม
ครับ
บัดนี้ เขาจำเป็นบ่ครับจะต้องห่างๆ
ก็คือแล้วแต่ผู้สิมักนะครับแต่ผมเนี่ยมันมัก8คูณ8มันก็สิพอดีครับนี่กล้วยเกษตรครับสิไปครับ
พ่อมันก็จะมีประสบการณ์นะครับในการปลูก
ครับบักพริกพันธุ์
บักพริกครับโอ้
ครับ พันธุ์นี่ซื้อพันธุ์บ่
หน่วยนี่
<laughs> จำซื้อพันธุ์มันบ่ได้นะครับ
ยางคักยางแหน่
ครับ
บักพริกนี่ยางคักเลยครับ ใบบ่มีเลยมีแต่หน่วยต่อยแล้วก็พ่อเพิ่นก็ ปลูกหลายน้ำบักพริกนะครับปลูกแบบบ่เป็นแถวเป็นแนวแล้วแต่สิปลูกไป
ครับบักพริกก็เสริมว่าหัวให้หัวสปริงเกอร์มันถึงก็คือบ่น้ำจะบ่ได้เสียถิ่มนะครับ
โอ้
เพราะว่า
เทคนิคการปลูกพริกของพ่อก็คือเฮาให้น้ำทุเรียนอยู่แล้ว
ให้น้ำ ครับให้น้ำทุเรียนก็คือ อันนี้เป็นเสริม
ไหนๆมันก็สิเปียกแถวนี้อยู่แล้ว
แม่นครับ ก็คือ
ก็เลยเอาบักพริกมาใส่
เอามาใส่เพราะว่าน้ำเราก็บ่ได้เสียเงินบ่แม่นโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้ มันก็เลยเป็นช่วงว่ามีต้นมะทุเรียนแล้วก็มีบักพริกรอบ
ครับ อาทิตย์หนึ่งก็เก็บเทื่อนึงครับ นี่ก็วันเสาร์มื้ออื่นนี่ก็เก็บอีกแล้ว
เก็บพริก
แม่นครับ
โอ้ครับผม
ครับ
พ่อได้เติมอยู่ตัวนี้
เก็บแล้วส่งตลาดครับ ครับ แล้วแต่ยามตอนขึ้นตอนลง
อ๋อพ่อมันเฮ็ดสูตรนี่นะครับสมพ่อมันเป็น
ครับ
จุ่มทุเรียนอยู่นะครับนั่นเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ
ครับ ครับ
คือเพิ่นมีทุเรียนอยู่หม่องใด ก็จะมีพริกล้อมไว้
ครับ
ตามวงน้ำที่ไปหานะครับ โอ้เข่าทาของพ่ออยู่นะครับ หญ้าเยอะบ่ทันเดียวออก
กะหญ้าพวกนี้ตัด
ตัดบ่ครับพ่อ
อันนี้ก็คือก็ค่อยตัดไปเรื่อยครับ
โอ้พ่อมันก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับค่อยตัดไปเรื่อย ครับตัดไปเรื่อยๆคือบ่ให้มันรกนะครับคันมันรกมันก็บ่งามบ่งามตา แล้วก็บ่งามต้นไม้ครับ
บ่งามตานำ
ครับบ่งามตาครับ เวลาเรามาเบิ่งมาหยังจั่งซี้มันก็งามต้นไม้นะครับ
พริกยางหลายเลยครับ หลายสายพันธุ์ตัวครับพ่อนี่
ครับหลายสายพันธุ์ครับ เพราะว่าไปเอามาก็คือบ่พอตัวใดบ่พอก็เอามาเสริมครับ มันก็เลยหลายสายพันธุ์แหน่
โอ้ครับ ด้านนี้นะครับเป็นบรรยากาศเถียงนาหน่อยพ่อสำหรับพักเศร้านะครับ
ครับ
และก็สิ่งสำคัญที่ผม เหลือบไปเห็นครับหอยลาดฟาดอยู่ บ่แม่นหอมบ่แม่นกระเทียมเด้อนะครับพี่น้อง
ครับ
วีรกรรมอีหยังของพ่อนะครับ
ครับอันนี้ก็คือเหรียญครับเหรียญผมเป็นคนมักปั่นจักรยานครับ
อีหยังของพ่อนี่
เป็นคนติดปั่น ครับต้องปั่น
โอ
คือปั่นมากกับปั่นหลายปีแล้วครับเหรียญไปปั่นไสก็ได้เหรียญก็เอาเก็บไว้เก็บไว้ครับ
้ เป็นทหารที่มักปั่นจักรยานเป็นชมรมเลยบ่พ่อ
ครับ เป็นชมรมครับเป็นชมรมกันอยู่หลายชมรมครับ
ครับ โอ้
ครับ
อันนี้ ยังมาเบิดบ่ครับในส่วนหนึ่ง
ก็นี่มีส่วนหนึ่งครับแต่ของออแดกที่ไว้ปั่น200 300 400 600 SR นี่ก็คือเก็บไว้ในกล่องครับหมู่นั้นหักเพราะว่ามันได้มา
โอ้ มันได้ไม่ยาก
ด้วยความยากลำบากครับ
ครับ
ครับ
อันนี้คือปั่นเขาจะหายเลยบ่ครับพ่อครับ
อันนี้ปั่นปั๊บนี่ให้ครับ ผู้ใดลงปั่นแล้วแต่ว่าเขาสิปั่นแบบใดครับ
เป็นที่ระลึก โอ้ครับพ่อ
ครับถ้าเขาไปปั่นได้อันดับดีเขาก็ให้ได้เหรียญนั่นแน่แต่นี่มันเป็นเหรียญทั่วๆไปครับ ถ้าเขาร่วมกิจกรรมเขาก็ให้ครับ
ครับ พ่อเคยปั่นไกลสุดจักกิโลครับ
600ครับ600 โล
ไว้มันขอดกรุงเทพตัวครับนั่น
ครับจบ600โล2ถึง3รอบครับ200 300 400 600ของออแดกฝรั่งเศสนี่แหละครับเป็นเจ้าภาพในการ
คือ
จัดครับ
600แต่ว่ามีการพักอยู่นะพ่อเนาะ
มีการพักครับ600มันสิ40ชั่วโมงครับเฮาขอก่อนก็ถือว่าเฮาจบครับ
โอ้ครับผม
ปั่นอยู่ ครับ 40 ชั่วโมงก็จบครับ <laughs> ปั่นครับ
ชั่วโมงนี้ยังออกไปปั่นบ่ครับ เอาเวลาได้ไปปั่นส
ปั่นครับนี่ครับ รถก็อยู่ได้นี่ครับรถ
วนคักสวนแหน่ปั่นนี่
ครับก็คือปั่นพอยามมื้อเช้ามาแล้วก็ไปปั่นแล้วก็จัง กลับมาหดสวนต่อครับ
นี่นะครับบรรยากาศเถียงหน้าหน่อยพ่อแต่ว่า
<laughs> ครับ
ขันนอนก็คือสิบรรยากาศเย็นสบายบ่
ครับ
ได้แอมหยังนะครับ มีครัวมีโต๊ะหม่องกินกาแฟ ไฟฟ้าบ่มีนะครับใส่ระบบโซลาร์เซลล์
ครับ นี่โซลาร์เซลล์ครับ อันนี้คือจักรยานครับที่ว่าจับได้คันใดก็ออกไปปั่น
เอา พ่อเพิ่นเปิดกุให้เบิ่งนะครับโอ้ยขอบคุณหลายๆนี่ระบบโซลาร์เซลล์นะครับมี 2ระบบ
ครับแต่ว่าหกแข้ง หกแข้งครับ แม่นครับ
ตัวนี้เป็นปั๊ม DC ที่สูบขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอยโข่งนะครับนี่หอยโข่งของพ่อนะครับ 2 นิ้วบ่บักใจ
ครับเป็นหอยโข่งครับ ครับ เป็นครับแม่นปั๊มหอยโข่งตัวนี้2 นิ้วครับ
ครับผม ก็เป็นห้องเก็บของนะพ่อเนาะ
ครับเป็นห้องเก็บของครับ
และที่สำคัญนะครับเก็บจักรยาน
ครับจักรยานครับ จักรยานเป็นห้องน้อยๆครับ
4 คันอยู่นี่ แต่ว่า
ครับ ทั้งหมดก็มีหลายคันครับแต่เอามาไว้นี่4 คันครับ
พ่อไม่จะคันทั้งหมด
ประมาณเกือบ10แหละครับ <laughs> ครับ
ป๊าดโต เป็นหยังตรงนี้หลายคันพ่อ
เพราะว่ามันเป็นคนติดปั่นมักแล้วก็
มันบ่คือกันบ่
มักคือขันเฮาสิออกไปของทั่วลิงก็ใส่อีกคันหนึ่งของเสือภูเขาก็อีกแบบหนึ่งก็เสือหมอบไปสินะครับแล้วแต่ว่าเฮาสิมักแบบใดครับ
อ้าว ผมบ่กล้าถามราคาหรอกแต่ละคัน
ครับ <laughs> ครับบ่ได้แพงจะได้นะครับแต่ว่าจั
เล่นแพงอยู่บ่ครับพ่อ
บต้องได้นะครับ
โอ้
<laughs> ครับคนมักครับคนมัก
2-3 หมื่น ครับผมมื้อนี้กับพาพี่น้องนะครับถือว่าบังเอิญนะครับแวะมาชมนะครับสวนของคุณพ่อเด่นนะครับ อดีตข้าราชการทหารบกนะครับเกษียณมา เฮ็ดแถวเฮ็ดแนวปานทหารเลยต้นกล้วยต้นทุเรียนนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศดีน้ำไหลจาก โอ้ดีหลายนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นยังไงพ่อ ชีวิตในการเฮ็ดเกษตรกับทหารต่างกันบ่ครับ
มีความสุขครับเป็นงานอิสระครับ
เกษตรนี่บ่ครับ
กับเสพเป็นงานอิสระเราเฮ็ดเราอยู่กับพืชกับสวนนี่มันมีความสุขครับ
มันมีความสุข
เป็นความสุขที่กับผู้ใดบ่ท่านได้ลองเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับปลูกต้นไม้นี่มันสิเขาบอกว่ามันสิอายุยืนแล้วก็สิมีความสุขผมมาค้นเห็นแล้วก็เลยตอนทุกมื้อนี่ก็คือเฮ็ดไปนำก็ไป คือปลูกทั้งปลูกทั้งเห็นมันมีผลผลิตออกมากอะมีความสุขครับเฮ็ดแล้วก็คือมันสดชื่นในใจนะครับ
คือเขาปลูกไปแล้วคือจังพ่อนี่เนาะไปตาวกล้วยเข้ามานี่เนาะ
ครับ ครับ
ไปสุดของเขามา
ครับไปขุดมา
ปลูก
ครับ
บัดแน่มาห้องเจ้าของเนี่ยบ่ครับโอ้ยคืองามแท้
ครับก็เบิ่งอยู่ครับเบิ่งแล้วก็มันก็เบิ่งแล้วมันก็สบายตาครับตรงไหนมันบ่ครับตรงไหนมันบ่ดีเบิ่งแล้วมันบ่เป็นงามหยังก็ตัดแต่งออกให้มันสวยงามนะครับ
เขียวงาม เป็นแถว สังเกตนะครับ
ครับ
พ่อเพิ่นจะตัดแต่งกล้วยตลอด
ครับแม่นครับ
มันจะบ่มีอันแบบ ล่นออกมาเลยมันจะเป็นแถวงามมามันขึงเสือก
ครับ <laughs> ครับ
เบิ่งงามตาบ่พ่อ
ใส่เวลาใช่ครับ
งามตา
ครับงามตาผู้ว่าเบิ่งก็งามงามเพิ่นงามโตให้ว่าซั่นซะผู้เพิ่นเบิ่งก็ว่างามเพิ่นก็ว่างามเขาเจ้าของก็ว่างามจังซี่นะครับ
โอ้ผมเนี่ยมาจากหนทางพุ่น ผมเนี่ยมาจากหนทาง
ครับ <laughs>
ผมว่าปัดทั่วสวนกล้วยคืองามแท้แวะไปถามเพิ่นเบิ่งก็ได้นะครับ
ครับ <laughs> ครับ
พ่อเพิ่นอยู่พอดี สุดท้ายพ่อมีหยังอยากจะฝากพี่น้องชาวสวนยุคใหม่นะครับ
ครับพี่น้องชาวสวนยุคใหม่ถ้าผู้ใดที่ว่าต้องการที่ว่าสิเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังปั๊บอยู่นี่ก็คือให้พี่น้องนี่ครับมีความจริงใจว่าสิเฮ็ดนี่ก็ถ้าอยากได้กล้วยได้หยังได้นอกล้วยนั้นก็มาคุยกันครับแล้วก็จากนี้ครับจากทูบที่เพิ่นกำลังสิดำเนินการอยู่ตอนนี้แหละครับจากทูบที่เพิ่นมาแวะมาชมนี่แหละครับ
นั่น ครับ ย้ำเบอร์โทรอีกรอบพ่อครับ
ครับเบอร์โทร 0899417871 ครับ
ครับหรืออยาก
ผมชื่อเด่นนะครับ
พอเด่นนะครับ
เด่นพอเด่นหนองสีครับ
หรืออยากมาร่วมปั่นน้ำก็ได้บ่
ครับอยากมาร่วมปั้นน้ำก็ได้ครับ <laughs> ครับครับใครขึ้นเบอร์โทร
มี เวลาไปปั่นอยู่บ่พ่อว่ามีเวลาจะขุดบ่
มีเวลาไปปั้นครับไปปั้นกับมีกลุ่มทีมของกันทรลักษ์นี่ก็ไปครับพออาทิตย์ที่แล้วก็ไป200โลแล้วก็
โอ้
มือวันอาทิตย์นี่ก็จะไป200โลภูสิงห์ครับ
โทษนะว่าอายุเท่าไรตอนนี้
ตอนนี้58ครับ
ฟิตเป็นฟิต
ครับ
200 โลยังปั่นได้
กับปั้นครับเพราะว่ามันจะได้ไป300สุวรรณอีกอยู่ครับเพราะว่ามันมีแผนที่ไปข้างหน้าครับ
ผมนี่บ่รอดครับอายุหลักสี่ต้นๆนี่ตายเลยครับบ่ได้
ครับ ครับมันใจรักครับใจรัก
โอ้ถือว่า มันได้สองอย่างนะพ่อเนาะ
ครับ
หนึ่ง ทางใจ
ครับได้ใจ
สองทางกาย
ทั้งกายครับ
ดอกกำลังกาย
ครับแมนครับ
เฮ็ดแล้วมีผลผลิตมีความสุข
ครับ
โอ้บรรยากาศดีครับ
ครับ
อยากมากางเต็นท์ได้บ่ครับพ่อ
ได้ครับมาได้ครับอยากมากางเต็นท์กับมาครับเขามาเลยบรรยากาศคือเขามานี่ไม่ต้องไปเกรงใจอะไรครับคือมาแบบพี่แบบน้องแบบกันเองเลยครับ
นานโอ้สุดยอดแฮง
มาเลยครับอย่าจะไปนั่นเพราะว่าผมกับตอนทำงานอยู่กับทั้งก็อยู่หลายแบบนะครับทั้งอยู่งานมวลชนแน่งานข่าวแน่งานรบปกติอยู่หน่วยรบนะครับ
โอ้ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ถอดคราบนักรบออกหมดแล้วครับก็เป็น
<laughs>
ก็คือเห็นนี่แหละครับครับตัวนี้ก็เป็นพลเรือนครับเป็นชาวบ้านอยู่แบบสบายสบายครับ
โอ้ ครับผมขอบคุณประเด็นได้หลายครับมีเฟซบุ๊กบ่พ่อถามอีกหน่อยนึง
ครับ ครับผมครับ ได้ครับ
เฟซบุ๊ก
เฟซก็คือขึ้นตัวเดียวเดียวครับเฟซบุ๊กอ่ะผมกับบ่ได้แล้วครับมีแต่ไล่นี่แหละครับ
อ้าวโทรมาอันแอดเบอร์โทรสิมีไลน์
089ครับ 0899417871 ครับ
ครับพ่อครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
นี่เผือกน้ำครับ บรรยากาศขอบสา โอ้ยแวะมากับบ่หูจักกันครับพี่น้องครับ เพิ่นเอากล้วยให้พร้อมครับ โอ้ย ครับขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อ ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งไปหนา แวะมาเด้อพี่น้องนะครับ สุดยอดแห้ง ปาดกล้วยให้พร้อมครับพี่น้อง พวก เครือบักไงเลยนะครับโอ้ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ